สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเราใน
ครับ
JOK นะฮะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง
ระหว่างอควาฟอสกับ
กับเมกาโคโรนี่นะครับผม
ใช่ครับผมแมลงกับ ละลอกขึ้น จะบอกว่าสัตว์
อะไรอะไรอะไรเอ้า
โอ้ย ตบมากเลย อย่านะ อย่านะ
ต้องทำร้ายร่างกาย
อ้าวไม่บาบื้ออีกกู
ใครเอาเอ้ยทำไมต้องเล่นเซเว่นไนท์ตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมจะเข้าเพลงแต่มือมันลั่น
ลั่นลั่นลั่นอะไรอ่ะ
มือมันรั่นนะมือมันรั่น
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
กดเซเว่นไนท์ทำไมฮะ
เอามือมันลั่น เปลี่ยน3ใบเลย
อ๋อ
นี่ตอนนี้ต่างคนก็ต่างได้การ์ดใหม่มาแล้ว
ใช่ ผมว่าแล้วผมลืมเปิดเพลง
เมกาโคลนหน่อยก็อ่ะมีตัวใหม่มา ได้จากงานแข่งนี่แหละ
ใช่เมกาตัวใหม่นะครับ
โอ้โหเลยอ่ะ
มาจาก FC นี่เปลี่ยนสองหรอ
โอ้ยเอ้ยเอาเว้ย
โอ้โหเลยนี่คืออะไร
เอาเว้ย
หอม
สองมึงจะมีลูกเต๋า20ทำไม ฮะโธ่ดูดิ จัว ผ่านแล้วครับ
สี
ต่อเลยครับเพนกวินโยสแตน
เอโป้
จัว อันนี้หาเกรด3ป่ะ
ใช่
ใช่
แช่ปะล่ะ
โอ้โหไม่คิดสั้นขนาดนั้นน้องๆลงมามี แม็กคีนเนโซบวก 3,000 เธอเดียวตีหมื่น ตี14,000 สแตนดิสแตนไม่มีล้อเล่นผ่านนี่ไงสแตน
ขอบ
โอ้โหเป็นแวนเป็นแวน ตีลูกอะ
เออฟูอาร์ต
ว้าวนี่ไงแม่ของใหม่วันนี้เลยอะไรอะไรอะไร วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยตีสลับเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงลงมาได้ไงวะ
เฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร
ไอ้บ้า
จัดครับวันนิ่งวันนิ่งเลยแอคคิวมันบ้าเว้ย
เตือนมาแล้วเตือนมาแล้วเตือนมาแล้วครับ
อย่านะมึงใบเหลืองนะใบเหลือง
เบอร์อยู่เพิ่งตื่น
อะไรอะไรอะไรตายเลยครับ ลุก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 
อ่า เออก็ว่า
ก็เฮียแล้วก็เฮียแล้ว
กูก็งง
ลงมาทำไมวะ
ก็นั่นน่ะสิก็ลงมาทำไมวะ อ่ะมันไม่ติดแม็กชีนอ่ะตีแค่ 9,000 พลังลบ
จาก
อ่ะ18โน คีพลังข้าง พลังข้างสแตน
โอ้ยเหี้ย19 เลยสัตว์
19 2 คี พลังสแตนพลังส
อยู่มาก
โดกาดเว้ย
แตน
จากมันเริ่มใหม่
นี่แหละเว้ยนี่แหละเว้ยพลังของแมลงไอ้สัตว์
เออ
มา มาร่างแรก ขอบคุณนะ
<laughs>
อ่ะเฮ้ยแบนหาย
ตีตีตี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีเอาไปโปะข้างหน้าด้วยสัส
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งตี
อืม
เช็คเลยเช็คเลย
อืม
อะไรของมึงวะ
มีเปิดให้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ไง บวก 5,000 ฮิว
ผ่าน
ติดไว้เทิร์นหน้า
เออ
ติดไว้เทิร์นหน้า
ติดไว้เทิร์นหน้าด้วยนะ
ติดไว้เทิร์นหน้า draw
ไม่มีประโยชน์หรอก ยืนคอร์สไปเลย มันต้องตีฮิตครั้งที่สี่ อันนั้นไม่ต้องตีฮิต
ดู แลดูลำบากนะ ลงมาในโซมีแม็กชินบวก 3,000 จนจบเทิร์น
อืม
ตีก่อนเผื่อได้สแตนอีกรอบเว้ย 19,000
ไม่กาดไม่กาด
stand อยู่ลูก stand stand ขี่พลังข้างช็อตเดิมปะวะช็อตเดิมปะวะ
ชี้พลังข้างเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่กาดใช่ป่ะ
เออ
ก็ขี้ไงพลัง
ก็เมื่อกี้บอกชี้พลังข้าง
เอ้า ก็ขี้พลังผมพูดไปผมขอโทษ
เออ
ขอโทษทุกท่าน
ขอโทษต่อเราพีเพิลทั้งหลาย
ขอโทษสำหรับ paper ไม่ได้วะ
เอา แม่งยืนแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
11
เดี๋ยวมันจะได้สี่ได้ไงวะ แต่มันต้องมีตัวล็อกด้วย
มันชักว่าวอ่ะ
ก็ได้อยู่นะถ้าจะเอามืออ่ะ
ตีไม่ได้กูไม่มี
มันจะเปลืองกันดิเล่นเลยเล่นเลย
นี่
ลงไปทำไมเราก็บูทแบบไม่ต้องไอ้นี่ไปดิตีไม่ต้องบูทไปก็ได้นี่
เออ เล่นแบบนี้ก็ได้
ล็อกหลังเอาไอ้เหี้ยเห็นเปล่า
อันนี้ล็อกได้
อ้าว
มันเป็นงาน
นี่มึงเพิ่งตื่นจริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นงานเลยเท่าไหร่
11ตีแวน
11
เดี๋ยวเซ็ต
11 ตีแวน
ไปมาละ
เฮ้ย แม่งเฮ้ยกูขู่เสียงดังให้สัส
11ตีแวน ก็โดนเรื่อยๆก็โดน
ถ้ามันมีคีย์ใบหนึ่งนี่มึงปิวเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิพี่ผมถึงพยายามกาดไงผมจะเอาแวนเข้าไง
ไม่เอาแวนเข้าเลยเว้ยเฮ้ย
มา
ล็อกเอล็อกบัตหนึ่ง
ไม่ต้องมาบึ้มกูกูให้มึงเข้าเข้ามา
สองคีย์
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย เฮ้บ
มึงเสร็จกูมึงเสร็จกู เอาเฮียแล้ว
อะไร
นิ่งเลย break ride break ride ตกไม่เป็นไร
เยอะแยะ
break ride skill ครับเขาจะบัตติดชื่อ
แช่
machine
แช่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 
หัวสัตว์รัสเซีย
แต่ลุงตู่แช่
แป๊บนึงนะจะเอาอะไรออกมาดีวะ
อันนี้คือสัญลักษณ์ที่โดนแช่ของเรานะครับผม
สลักเฉียงเฉียง
เดี๋ยวเราก็เฉียงขึ้นเฉียงลง
เลสหนึ่งตัวปึ๊บเอาออกมาจากโซนแล้วก็เลสนะครับแล้วก็ skill ตัวเริ่มปึ๊บจับหนึ่งตัวเลยนะ
ยัดตั้งบวก 3,000
บวก 3,000 เยสบุดหมื่นบุดหมื่นดู
บูทหมื่น
ยา ตีฮิตจับหนึ่งตัวนอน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 
มันนอนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
นอนนอนซ้ำนอนซากนอนแบบอะไรโอเมก้า นอน
Non stop
นอนแบบซ่อนเงื่อน
มันไม่ง่วงอะ
นอนแบบโอเมก้านอน
มันไม่ง่วงไง
เฮ้ย ไอสัตว์มี stand ลืมเดี๋ยวลืม16เนี่ยดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึงนะ
5,000
มันยืนคอร์สไง
กาด
21,000นะ พีจีมา บวกพลังข้างฮิว
ไอ้เหี้ยได้ฮิวด้วยสัตว์
ขอ15,000ครับน้องชายขอบคุณนะครับ
โอ้โหทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เป็นไงล่ะไอทหารเรือ
แหม
เฮ้ย
มันดูสะใจได้เหี้ย
เฮ้ย ขอหัวเราะอย่างนี้จริงเลย
ไอ้สัส
stand ครับลงมาฝั่งตรงข้าม
ให้ยังให้เรียกพี่อยู่เปล่า
stand ลงมาเอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องชาย
ใจเย็นน้องชาย
กูยังเรียกมึงว่าน้องอยู่นะกูไม่พลาดแบบไอ้หวายหรอก อ่ะเธอเนี้ยบูท7,000นะ
ไม่พลาดแบบไหวหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมี stand มี stand no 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 ตีมือ นก อันนั้นนั่นเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มึงบอกไว้ไม่ใช่เหรอ
ไม่
มือ
มันวางไว้เฉย
มือมือ
คนเนี้ยอย่าให้รู้เนี่ยอย่าให้รู้จะสองคนนี้เป็นใจ เต้ 18 stand
เข้า เดี๋ยวเช็คว่าเ
ทันเหล็กก็โผล่มา
stand
เดี๋ยวทันเหล็ก
เฮ้ยเกรด3เกรดการ์ด
เฮีย
เออเจอ
อีกไกลเลยมึง โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับอควากับเมกานะครับ ซึ่งอควาก็จะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่า
เดี๋ยวแช่บอล
โดนแช่ดีไปเลยอ่ะ
โดนแช่ด้วยแล้วก็มือเล่นน้อยด้วยนะครับผม
มึงกลับไปนอนไปมึงกลับไปนอนกลับไปนอน
ยัง
ง่วงก็ไม่บอก ตัว
โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe นะครับ ติดตามเราได้อีกหนึ่งช่องทางใน Facebook vanguard GG Kid
เป็นการ GG คิดนั่นเองนะฮะ
นะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
นี่ด่ะ
CJR และ
CJR และฮอบบี้บูกองนะฮะที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะ
Hobby บูกองผู้ให้การสนับสนุนครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีจ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ